สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เกมการศึกษาเนี่ยกลับมาพบกับเด็กๆนะคะ กับเกมจับคู่ภาพกับคำนะคะ ที่เป็นสระอีนะคะ ระดับชั้นอนุบาล สอง และ สาม นะคะ คุณครูจะส่งลิงก์นะคะให้เด็กๆเนี่ยสองลิงก์นะคะ ลิงก์แรกจะเป็นวิดีโอสาธิตการเล่นเกมนะคะ อีกหนึ่งลิงก์นะคะ ที่เป็นรูปมือชี้ลงอ่ะ เป็นลิงก์เกี่ยวอ่า Word Wall ที่เด็กๆจะต้องกดลิงก์ตรงนี้นะคะ เพื่อเข้าสู่การเล่นเกมนะคะ พอเด็กๆกดปุ๊บนะคะ หน้าต่างของเด็กๆกับคุณครูเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะคะ ให้เด็กเนี่ยพิมพ์ชื่อนะคะ ชื่อจริงของตัวเองเลย ชื่อจริง ตามด้วยชั้นนะคะ อนุบาลอะไรใส่อจุดสาม อันนี้คุณครูยกตัวอย่างนะคะ ตามด้วยห้องนะคะ เว้นวรรคตามด้วยเลขที่นะคะ เด็กๆพิมพ์คำว่าเลขที่ของตัวเองเป็นไหมคะ เขียนคำว่าเลขที่ของตัวเองเป็นไหมคะ เด็กๆพิมพ์ไปเลยนะคะ เลขที่ อันนี้คุณครูสมมตินะคะ คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ จากนั้นเด็กๆพิมพ์ชื่อชั้นเลขที่เรียบร้อยแล้ว เด็กๆกดคำว่าเริ่ม จะมาปรากฏหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยกดคำว่าเริ่มสีฟ้าอีกหนึ่งครั้ง เป็นเกมจับคู่ภาพกับคำนะคะ สระอี เด็กๆรู้จักสระอีไหมคะ สระอี อ่า คำแรกนะคะ เด็กๆเห็นภาพไหมคะ ภาพแรกเป็นรูปคนทาสีนะคะ สระอี รูปคนทาสี เด็กลองหาทางซ้ายมือที่เป็นสีทางซ้ายมือนะคะ ทออาทาสออีสี เด็กๆลองสะกดตามคุณครูเลยนะคะ เด็กๆก็ลากไปวางหน้ารูปภาพนะคะ เด็กๆลากไปวางหน้ารูปภาพเด็กหัดหัดสะกดนะคะ หัดสะกดคำ อ่า อันนี้ครูยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเฉยๆนะคะ พอทำเสร็จนะคะ เด็กๆก็กดส่งคำตอบด้านล่างเลยนะคะโปรแกรมก็จะทำการตรวจคำตอบของเด็กๆเองนะคะ อ่า จากนั้นนะคะจะขึ้นคะแนนนะคะที่เด็กๆทำได้ แล้วก็ระยะเวลาที่เด็กใช้ในการทำ ในการเข้าเล่นเกมในครั้งนี้นะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆคงจะมีความสุขนะคะ กับการเรียนออนไลน์นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ